สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวี มีความเชื่อเกี่ยวกับลางสังหรณ์ที่บ่งบอกว่า เรากำลังจะมีโชคดีกันนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยนะครับ เราคงเคยได้ยินนะครับไม่ว่าจะเป็นตามหน้าหนังสือพิมพ์นะครับหรือว่ามีคนบอกเล่าต่อๆกันมาว่าก่อนที่คนจะมีโชคลาภนั้นก็มักจะมีลางสังหรณ์หรือว่าลางบอกเหตุนะครับขึ้นมาหรือว่ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับตัวเขานะครับหลังจากนั้นอาจจะมีการถูกรางวัลถูกหวยกันนะครับสิ่งที่เชื่อถือกันมานั้นก็คือลางบอกเหตุที่คนเฒ่าคนแก่นะครับบอกเล่ามาสู่ลูกหลานนะครับหรือว่าคนโบราณเล่าสืบทอดกันมาเรื่อยๆนะครับมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ ลางบอกเหตุข้อที่หนึ่งก็คืองูเลื้อยผ่านหน้ารถนะครับในขณะที่เรากำลังเดินทางไปไหนมาไหนนะครับเกิดมีงูเลื้อยผ่านหน้ารถเราไปนะครับโบราณท่านคือเชื่อว่าจะมีโชคดีทางด้านการเงินนะครับให้นำทะเบียนรถนั้นนะครับมาแทงหวยนะครับอาจจะมีโชครออยู่นะครับข้อที่สองก็คือเก็บเหรียญตกได้นะครับเราเดินไปไปเจอเหรียญหล่นอยู่นะครับเขาเชื่อกันว่าเป็นเหรียญนำโชคนะครับบางคนก็นำพศในเหรียญนั้นไปเล่นหวยนะครับบางคนก็นำมูลค่าของเหรียญนั้นไปเล่นหวยนะครับหลายคนก็ถูกหวยรวยเบอร์กันมา เหมือนกันนะครับข้อที่สามก็คือรถชนก่อนวันหวยออกนะครับพอใกล้จะถึงวันหวยออกแล้วเกิดรถเฉียวชนนะครับก่อนวันหวยออกหลายคนเชื่อกันว่าเมื่อเรามีเคราะห์แล้วนะครับก็จะมีโชคตามเข้ามานะครับจึงนำเลขของทะเบียนรถนะครับไปแทงหวยหรือว่าไปซื้อหวยนะครับเพราะเชื่อกันว่าเมื่อผ่านเคราะห์ไปแล้วความโชคดีเงินทองก็จะกลับเข้ามาในไม่ช้านั่นเองนะครับ ข้อที่สี่ก็คือตาปาก คิ้วเขม่นนะครับหรือว่ากระตุกนะครับยิ่งถ้าเป็นทางด้านขวาจะถือว่า คนโบราณเชื่อว่าหากใครเขม่นนะครับทางด้านขวานะครับจะถือว่ามีโชคลาภนะครับหรือว่าจะได้ลาภลอยนั่นเองนะครับ ข้อที่ห้ามีอาการคันมือมือลอกโดยเฉพาะฝ่ามือทางด้านซ้าย แสดงว่าจะมีโชคทางด้านการเงินนะครับลองสังเกตฝ่ามือของตัวเองให้ดีนะครับมันมีอาการคันมีอาการลอกหรือเปล่านะครับถ้ามีก็มีโอกาสรับเงินรับทองนะครับ ข้อที่หกนะครับฝันเห็นอุจจาระนะครับเคยมีชาวบ้านหลายคนถูกรางวัลนะครับและได้เงินก้อนโตมาแล้วนะครับได้เล่าให้ฟังว่าฝันเห็นอุจจาระนะครับเต็มไปทั้งบ้านเปื้อนไปทั้งตัวนะครับล้างเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะครับนี่ก็คือลางที่เขาเชื่ออย่างหนึ่งว่ากำลังจะมีโชคดีเข้ามาในชีวิตนะครับใครฝันเห็นอุจจาระก็ให้รีบเสี่ยงโชคได้เลยนะครับสำหรับความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งบอกเหตุนะครับว่ากำลังจะมีโชคนะครับก็ยังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเชื่อไว้ก็ไม่เสียหายนะครับส่วนใครไม่เชื่อก็เป็นสิทธิ์นะครับของแต่ละบุคคลนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ